ระหว่างพูดไปเนี่ย ถ้าสงสัยถามเลยนะครับ โอเค อันนี้ของวอร์เรน บัฟเฟตเขาเขียนไว้ในงานประชุมนะ ว่าปีนี้คุณต้องเจออะไร ซึ่งผมก็ทำมานานแล้วสไลด์เนี่ยแต่ก็เออเป็นอย่างที่เขาบอกคือว่าตอนเนี้ยหุ้นที่คุณซื้ออยู่ทุกวันเนี่ย โดยเฉพาะอเมริกานะ มัน over value คือมันเกิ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 นมูลค่าที่แท้จริงไปมากเลย แต่เราก็ไปซื้อ เราก็ไปซื้อมูลค่าที่แท้จริงอยู่ แล้วก็ high inflation rate ก็เป็นไปตามนั้น ตอนนี้เขาบอกว่าคุณต้องทำอะไร คุณก็ต้องต้องอดทนนะ เนี่ยต้องอดทน แล้วถ้าคุณเป็น passive value ก็ต้องลงทุนต่อเนื่อง ดี ซี เอ อะไรว่าไปนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าลงทุนพยายามลงทุนในไอ้พวกพวกหุ้นน่ะที่ที่มันโอเคที่มันมันวัดได้มันชัดเจนอย่างเช่น Google เขามี user เยอะ อย่างประเทศไทยเรามี ซี พี แอล เนี่ยมีหมื่นสาขา พวกเนี้ยเขาบอกให้ลงทุนไอ้ไอ้พวกหุ้นคล้ายๆที่มันเห็นชัด อย่าง Google Facebook มี user เยอะ Apple เงี้ยออกมาขึ้นราคาได้ เพราะมันเป็น unique เป็น innovation คล้ายๆอย่างนี้แต่ในภาคปฏิบัติก็มันก็ลำบากนะ เพราะมันก็แพงทุกคนก็เรียนในตำราเดียวกัน Interest rate high เขาบอกถ้า interest rate high เนี่ยนะครับ ก็ variable จะจะสูงขึ้นนะครับ โอเคอันนี้ผมมาดูแล้วนะครับ ผมจะเริ่มด้วยผมใช้สูตรก่อนยังไงนะ อธิบายฟังนะ สูตรอย่างนี้นะครับ เราลองลองเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ซึ่งในอเมริกาเขาก็ใช้กันนะ บางเป็นกลุ่มๆกลุ่มๆไปแล้วแต่ว่าใครเชื่อจอร์จโซลอสใครเชื่อคนนู้นคนนี้ เขาจะมีสูตรของเขาอยู่ในเว็บเขา อันนี้ของของเกแฮมนะครับ เขาก็ปรับสูตรมาตลอด เขามีคนดูแลสมบัติเขาอะเขาก็จะปรับ Earning per share เนี่ยจะใช้ Earning per share ย้อนหลัง สิบสอง เดือน คือเขาเรียก ที ที เอ็ม อะนะครับ Trailing ครับ แต่ว่าโอเคเราอาจจะใช้ปลายปีก็ได้ แปดจุดห้า ลดเหลือ เจ็ด เจ็ด นี่คือ พี อี นะครับ เขา fix พี อี ที่ เจ็ด แล้ว หนึ่ง คูณด้วย G G ตัวเนี้ยเป็น growth ของบริษัทแต่ละของหุ้นตัวนั้นนะครับ เขาเรียก sustainable growth เอามาเป็นคำนวณ แล้ว สี่จุดสี่ เนี่ยก็ risk free rate ก็คือเขาเอาค่าเฉลี่ยของพันธบัตร ยี่สิบ ปี แต่เขา fix ที่ สี่จุดสี่ พวกนี้ได้มาจากการ research นะนะครับ และไอ้ Y เนี่ย Y เนี่ย Y เนี่ยหารด้วยหารด้วยพันธบัตร ยี่สิบ ปีนะครับ ผมก็ใช้ปัจจุบันนี้เลยนะครับ ออกมาเป็นสูตรพวกนี้นะครับตรงนี้นะครับ G ก็ใช้ อาร์ โอ อี หนึ่งลบ Payout ratio เป็นค่าของ G งั้นผมใช้สูตรพวกนี้ลบ เดี๋ยวเวลาผมส่งสไลด์ให้คุณไปเนี่ย คุณไปดู คุณจะได้ไม่ต้อง question มันมาไงวะ เพราะมันจะขัดกับสายตาเราบางตัว ก็ขอให้คุณมั่นใจว่าไอ้เดี๋ยวสไลด์ที่ผมส่งให้คุณนะชี้ส่งคุณเนี่ย ขอให้มั่นใจว่ามันเป็นอย่างเงี้ย มันไม่ผิดอะผมตรวจแล้วตรวจอีกนะครับ แต่ว่า ถ้ามันขัดใจคุณเนี่ย คุณก็เอาเป็น benchmark ก็ได้ นะ benchmark อยากจะซื้อก็พยายามหาเหตุผลว่า เอ้ย มันต้องอย่างนี้ก็ซื้อไป ซื้อเวลามันติดลบก็ติดลบไป ก็เราต้องยอมรับสภาพว่า เอ้ย เราทำอย่างนี้ แต่อย่างน้อยคุณมี benchmark แล้วว่าคุณซื้อของแพงของถูกนะครับ โอเคเนี่ยนะในในในเขายกตัวอย่าง Amazon เนี่ย คนที่เขาจะซื้อคือคนอเมริกาเนี่ยมันเนื่องจาก มันอยู่กับไอทีก่อนเราอะมันจะซื้ออะไรมันมันก็ทำเองอะไม่มีเชื่อใครหรอกเขาก็ใส่สุกใส่สูตรอะไรก็ทำมา แล้วข้อมูลเขาเนี่ย mature เขาก็ ทางอเมริกันเขาเรียก mature mature คือข้อมูลก็หาได้หมดเลย ของผมเนี่ยที่ทำได้สมบูรณ์เพิ่งสองสามสี่ปีเนี่ยหลังจากจิตตะเนี่ยเขาให้ ให้ข้อมูล ย้อนหลังไป เก้า ปี ผมต้องคำนวณเองอีกปี สิบ ปี แล้วก็ไอ้ Trading View เนี่ยมันให้ข้อมูล beta เขาคำนวณให้เสร็จ แต่มันมีเสียเงินเนี่ย แต่ผม concept คือไม่เสียเงิน เพราะเราไม่ใช่ ไม่ใช่แบบคล้าย ๆ กับว่า เป็นบลจไงแล้วก็เป็นเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละนะครับ ทีนี้อีกสูตรหนึ่งเขาก็เอาเอาใจคน คนที่อยากซื้อ เขาก็คำนวณออกมา ยี่สิบสองจุดห้า เนี่ยเป็น magic number นะครับ ได้มาจากไหนก็คือเขาคุณเอา หนึ่งจุดห้า book value คูณด้วย พี อี สิบห้า เท่า ตัวเลขเขา สิบห้า กับ หนึ่งจุดห้า ได้ ยี่สิบสองจุดห้า แล้วก็คูณด้วย earning per share คูณ book value แล้วก็ square ออกมา เป็น target price แต่เขาบอกไม่ใช่ target price ให้ซื้อตามนี้นะ อย่าซื้อเกินนี้ อย่าซื้อเกินนี้นะครับเขาเขาให้คุณตัดสินใจเอง นะครับ โอเค ตอนนี้ สูตรพวกนี้ ที่พวกคุณคุ้นก็เป็น ดี ดี เอ็ม บลจเราใช้ ดี ดี เอ็ม เป็นส่วนใหญ่ เวลาคำนวณให้คุณทำประเมินที่คุณดูดู A ไอ เอ เอ อะไรเงี้ยนะครับ เขาจะใช้ ดี ดี เอ็ม เป็นหลัก พี อี กับ Book Value เนี่ยบลจไม่ค่อยได้ใช้ แต่นักลงทุนใช้เพราะมันง่าย P คูณ E Price หาร E แต่สูตรที่ผมใช้เนี่ย มันเขาเรียก พี อี เหมาะสม ไม่ใช่เอา P คูณ E มันจะเอา Payout ratio แล้วหารด้วย K กับ G K เนี่ยคือคือหมายความว่า หมายความว่าเป็น expect เป็นเป็น return ที่คุณ expect คือเป็น เป็นเป็น return ที่คุณต้องการ ซึ่งตอนนี้ผม assumption ว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าตลาดอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย พวกเราต้องการ return สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนไอ้ตัว G เนี่ย sustainable growth เนี่ยคำนวณก็คือคำนวณจาก ตัว growth ของหุ้นตัวนั้น นะครับ โอเค แต่วันนี้พอดีไม่ได้คุยเรื่อง พี อี book value ไอ้ตรงนี้ก็ให้รู้ไว้ อันนี้ก็ book value อันนี้มันค่อนข้างซับซ้อนก็คือหมายความว่า คนที่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็เขาชำนาญเนี่ยเขาจะใช้อันนี้ แต่นักลงทุนเรียกว่า พี อี ซึ่งมันหยาบหยาบเนี่ย ถูกมั่งผิดมั่งอะไรก็หยวนหยวนนะครับ โอเค อันนี้ เบนจามิน เกรแฮม selection เนี่ย ผมเลือก pattern เนี่ยเพราะว่ามันใช้ตัวเลขหมด มันไม่มีนามธรรมมันใช้รูปธรรมหมด ก็คือหมายความว่าเขาบอกเลยมา ตอนนี้ selection แล้วนะ คืออันนั้น value ละ อันนี้จะ selection หุ้นละ ก็คือหมายความว่า market cap ทู billion หรือประมาณตอนนี้ก็ หกหมื่นสามพัน ล้าน หกหมื่นสามพัน ล้านนะ market cap ถึงจะพิจารณา แล้ว current asset หารด้วย current liability นะครับ ทรัพย์สินหมุนเวียนกับหนี้สินหมุนเวียน สอง ต่อ หนึ่ง ปกติตามตำราเนี่ยเขาหนึ่งต่อ หนึ่ง คือร้อยคือมีเงินร้อยใช้หนี้ร้อยอันนี้มีเงินร้อยให้ให้ทำหนี้ได้ ห้าสิบ คือ สอง ต่อ หนึ่ง แล้ว debt หนี้สินระยะยาวเนี่ยคือ working capital เนี่ยมันเอา current asset ลบ current liability ก็เหลือร้อยลบห้าสิบเหลือ ห้าสิบ คุณเป็นหนี้ระยะยาวได้ไม่เกิน ห้าสิบ คือทุกอย่างจะอยู่ในหนึ่งกับหนึ่งหมดนะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นของเบนจามินที่ตั้งไว้ค่อนข้างหิน ใครใครผ่านได้เนี่ยไม่ค่อยผิดหวังอะซึ่งเดี๋ยวผมจะดูมันเหลือหนึ่งเอง แต่ละครั้งปีนึงมันจะได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วมันก็ทำเงินนะครับ คุณใน เอ็ม ไอ ที นะ หรือพวกฝรั่งเนี่ย เวลาคุยกันเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอ็ม ไอ ที เขาต้องการบัณฑิตเพียงหนึ่งคนหนึ่งคนที่มันได้ innovative เพียงหนึ่งเขาไม่เอาเยอะนะครับ earning per share เนี่ย consecutive year คือ สิบ ปีติดต่อกันนะครับ ถ้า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 จ่ายไม่ไม่ติดต่อ สิบ ปีเนี่ยเขาเอาหลุดเลย earning growth ต้อง สิบ ปีติดต่อกันเหมือนกันนะ สามเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วต้องจ่าย dividend เนี่ยผ่านมา ยี่สิบ ปี จ่าย ยี่สิบ ปีตลอด คุณจำคำไว้เนี่ยให้ให้ให้เป็นสูตรเลย พี อี ไม่ควรเกิน สิบห้า book value price per book value หนึ่งจุดห้า พยายามจำเลขไว้เวลาคุณดูผ่านๆเนี่ยมันจะได้ไอเดีย คูณกันได้ ยี่สิบสองจุดห้า โอเค อันนี้คือสูตรนะเวลาผมไปเนี่ยคุณจะได้เข้าใจว่า คือการบอกคุณว่าเชื่อมั่นได้เถอะนะ สูตรมันไม่ผิดอะนะครับ โอเค มาดูกันเลยตอนนี้หุ้นสิบเด้งที่มาพูดเนี่ย อาจารย์วีเขาก็ตั้งมาแบบให้มันหวือหวา แต่ในชีวิตจริงเนี่ยหุ้นสิบเด้งเนี่ย fund manager ดัง ๆ อ่ะ บางทีเขาบอกยังชีวิตผมถามมาเยอะนะ บางทีบอกสิบเด้งกูยังไม่เคยได้สักเด้งเลย เพราะว่าอะไรไหมแม้บางทีอ่ะเราไม่ได้ตามไงผมยกตัวอย่างให้ฟังนะ ยกตัวอย่างให้ฟังเพื่อเดี๋ยวให้คุณจะได้ทำตาม คือหมายว่าถ้าคุณเชี่ยวชาญอะไรเนี่ยไปที่หุ้นที่เชี่ยวชาญก่อน กรณีผมก็อยู่เรื่อง healthcare มานาน พอเกิดโควิดปั๊บผมก็มาดูรีวิวแล้ว รีวิวหุ้นปรากฏว่าฟาวิพีราเวียเนี่ย ชื่ออาวิแกนเนี่ย ของโตยาม่าเคมีคอลฟูจิฟิล์ม Japan ฟูจิฟิล์มทำฟิล์มเจ๊ง แต่มารวยยาแก้หวัดใหญ่ ชื่ออาวิแกน แล้วตอนหลังเนี่ย มันไม่มียาช่วงแรกใช่ไหมก็กิน overdose แล้วก็โอเค ก็เอามารักษา แต่ตอนนั้นผมศึกษาดูว่าเฮ้ยแรมแรมแรมเรมเดซิเวียเนี่ย น่าจะมาเบอร์หนึ่งของจีลีด นะครับเฟสสาม ผมก็เดาว่ามันต้องมาแน่แล้วมันมาจริงๆแล้วผมก็ซื้อแต่ซื้อตอนนั้นมันมันเริ่มแพงแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่ามันจะรอดไหมสุดท้าย พอร่อนออกมาปั๊บหุ้นขึ้นปุ๊บตกปุ๊บเลยเพราะอะไรเพราะว่า ไอ้หัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ทีม ด็อกเตอร์เป็นหัวหน้านักวิทยาศาสตร์แพทย์บอกว่าไอ้แรมเดซิเวียเนี่ยใช้กับโควิด ช่วงแรกๆนะอัลฟาไม่ได้ผล และอีกประการหนึ่งตอนหลังเขาจัดให้เป็นมันเป็นยาฉีดเข้าหลอดเลือด มันก็จะใช้เฉพาะผู้ป่วยที่อยู่ใน ไอ ซี ยู ซึ่งตลาดหนึ่งมี ไอ ซี ยู อยู่ไม่ถึง พันคน แล้วก็ยามันโคตรแพงเลยหลายหลายหมื่นบาท ก็ไม่ success หุ้นก็ตกประกาศบอกว่าไม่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  success
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
คือใช้แล้วไม่อยู่อะ ใช้แล้วยังตายอยู่อะนะโอเคตอนหลังนี่ก็ต้อง combine แล้วผมก็มาดูมาดอนน่าผมก็ทำไทม์ไลน์ว่าใครจะมาสรุปว่ามาดอนน่าเนี่ย ผมก็ซื้อ phase phase สาม ไอ้ไอ้ไอ้คีรีดเนี่ยมันมัน over ละไม่ทันละมาดอนน่าเนี่ยซื้อเฟสสามที่สี่สิบหกเหรียญ แล้วมันขึ้นไปที่สี่ร้อยเก้าสิบเหรียญอันเนี้ยในชีวิตผมก็ได้สิบเด้งอันเนี้ย สิบเด้งแต่เราก็ไม่กล้าลงทุนเยอะนะเพราะว่ามันก็ มันยังเป็นวุ้นอยู่เลย นะซื้อ สองแสนห้าหมื่น กำไรประมาณหนึ่งล้านสองผมก็ทยอยถอนออกมาแล้วก็มาซื้อหุ้นตัวอื่นต่อ พวกยาต่อนะอันนี้ก็ ให้พวกเราไว้ว่า จะได้สิบเด้ง วันนี้มาต่อยอดแล้วกันนะครับ อ่าอย่างเงี้ยอย่างที่เล่าให้ฟังว่าเนี่ยทาเกด้าก็ต้องดูเขาเพราะว่า ญี่ปุ่นเนี่ยพันธมิตรกับ BioNTech Astra Novavax ที่จะทำ หุ้นในญี่ปุ่นมันทาเกด้าเนี่ยหุ้นก็จะขึ้น ตอนนี้ก็ BioNTech กับฟูซานนี่ที่ผมบอกที่เมืองจีนนะที่ว่ารัฐบาลจีนยังไม่อนุมัติ ไชน่ากับ BioNTech จริงๆเนี่ย BioNTech ฟูซานเนี่ยเขาพันธมิตรมาก่อนไฟเซอร์นะ ไฟเซอร์มาทีหลังแซงหน้าปุ๊บปุ๊บไปเลย แล้วเชื้อที่เขาได้จากวูฮั่นเนี่ยได้จากฟูซาน BioNTech เนี่ย ได้จากฟูซาน เอาเชื้อไปให้แล้วเขาเพาะแล้วก็ดูว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ ตอนนี้รัฐบาลจีน ไม่อยากจะเป็นเมืองขึ้นตะวันตกก็เลย ก็เลยไม่อนุมัติอยู่ยังอยู่คาราคาซังอยู่นะก็เลยยัง zero tolerance ตอนนี้ จำลองเหตุการณ์ผมก็เดาว่าโมนูพิราเวีย มันสู้ ไฟเซอร์ได้พาไพล็อกวิดสู้ไม่ได้นะ คือยาสองตัว แต่เนี่ย สองหมื่น ชุดหนึ่งสองหมื่น ไอเนี่ยห้าหมื่นไอ้ห่าก็จะกินมึงวะแพงชิบหาย แต่อเมริกามันมีประกัน พอตรวจ เอ ที เค ปั๊บไปร้านหมอจ่ายมา ห้าวัน แล้วไม่ต้องโรงพยาบาลรักษาเอง ซึ่งตอนเนี้ย ที่อย.ไทยเนี่ยเพิ่งประกาศว่าจะให้ร้านยาขายได้แล้ว แต่ว่าขณะนี้โมนูพิราเวียแม่งของเถื่อน เต็มไปหมดเลย เต็มไปก็ไม่ใช่ของเถื่อนนะ มันก็ไม่ใช่จดทะเบียน แต่ว่า import มาจากอินเดีย นะครับ อินเดียเนี่ยคือพวก พวกยา research ตอนนี้เขารู้ทันเขาทรายเหมือนกันเขาพอเขาได้ research ปั๊บเขาไปอินเดียเลยจ้างอินเดียผลิตเพราะว่าแลบอินเดียดี แล้วก็ agreement ว่าให้ให้ you copy นะ แต่ you ต้องขายในอินเดียนะ แต่ you อย่า export มาข้างนอกนะ แต่พี่ไทยเราก็ไปอินเดีย แล้วก็ถือข้ามมา โอ้โหเนี่ย ลูกน้องเก่าผมทำอยู่อยู่อัน เขาโทรมาพี่นัวไหมโมนูพิราเวียสองสองพันกว่าบาท แต่เราไปซื้อสองหมื่นกว่าบาท เข้าโรงพยาบาลเอกชนไม่มีนะ เข้าเข้ารัฐบาลถึงจะมี ผมเพิ่งเห็นเนี่ยการรักษาโควิดเนี่ย รัฐบาลนั่นดีกว่าเอกชน เพราะมันได้ยาต้องห้ามเยอะกว่า นะโมโนพิราเวียเนี่ยนะครับ แต่ว่ายังไงเอกชนก็ บางคนก็ห้าหมื่นหกหมื่นแต่ว่า เขาเอ็กซเรย์แต่รัฐบาลไม่เอ็กซเรย์ดูอาการ พยาบาลแต่หมอดูให้นะ แต่เอกชนเนี่ยโทรศัพท์กลัวกลัวที่เพงเลย ไม่เจอหมอแต่จ่ายแพงนะครับ โอเคอีไลลิลี่เนี่ยก็ก็เจอทางเลือกนะครับ รักษา พวกนี้นะครับ อีกอันหนึ่ง ก็คือว่าผมตาม healthcare อยู่ ถ้าบริษัทไหนจะ lay off อ่ะหุ้นจะขึ้น มันก็จะมีจะ lay off มีไฟเซอร์มีโนวาที่ตอนนี้ lay off มันอยู่นะ แล้วก็ไซโนฟี่ lay off ถ้า lay off ปั๊บต้องซื้อละ เพราะเดี๋ยวหุ้นจะขึ้นนะครับ โอเค ผมก็ซื้อเลยนะ ซื้อที่ สี่สิบหก เนี่ย สี่สิบหก นะ แล้วมันขึ้นไป สี่ร้อยหกสิบ แต่แต่ไม่ได้ enjoy นะ พอขึ้น สองร้อย เหรียญกู ผมขายละ ขายไม้หนึ่ง ขึ้น สี่ร้อย ขายอีกไม้หนึ่ง เพราะเดาแล้วเดี๋ยวมันต้องลง แต่เราไม่รู้มันจะ peak ตรงไหน เราไม่ได้เก่งอะไร เอาวะสองร้อย สี่ร้อย ก็พอ สี่ร้อย กว่า ก็เก็บไว้นิดนึง สามสิบเหรียญ สามสิบเหรียญ ตอนเนี้ยมันเหลือร้อยกว่า ร้อยกว่าเหรียญแล้ว แต่เงินเนี่ยพวกนี้ก็เอามาต่อทุนในนี้ได้ ตอนนั้นลงทุนเท่านี้ ตอนนี้ประมาณสาม แสนเหรียญน่ะนะ แสนเหรียญก็เหลือ อ่า ตอนนี้มาหุ้นไทยแล้ว อ่าพวกเราตื่นได้แล้วนะ โอเค ไทย ตอนนี้ไทยละไทย ไทยแล้วนะ เอ้าดู ผมบอกแล้วนะ ผมจะจาก เก้าสิบเหลือ สามสิบ นะ เหลือปั๊บ โอเค ถือถือเป็นการเช็คแล้วกันนะเช็คคืออย่างนี้นะ ผมเนี่ยตอนนี้ใช้ ใช้ยี่สิบปีเนี่ย สามจุดสามสอง ของของไทยนะ พันธบัตรยี่สิบปีไทยนะครับของไทยไม่ใช่อเมริกา แล้วนี่ fix นี่ fix นี่ fix สี่จุดสี่ พี คำนวณอย่างง่ายๆเป็นแบบเป็นแบบฟอร์มง่ายก่อนเพราะผมต้องการเร็ว ตัดเรื่อง growth ออกไป เสร็จปั๊บเนี่ย ห้าถึงสิบ ปีนะครับก็คำนวณตามสูตรที่อธิบายไปแล้ว ขัดกับสายตาคุณไหมทุกกลุ่มเลยนะทีละกลุ่ม ผมเลือกเอากลุ่มพวกอุตสาหกรรมมาเนี่ยที่มี ที่มี free float เยอะ market สูงสุดนะครับ ปรากฏว่า ในกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีดังต่อไปนี้นะฮะถ้าเขาถ้าเราจริงๆก็อินโนรามานะครับปตท จี ซี นะครับอันนี้นะครับคุณดูถ้าคุณมีไว้คุณก็ดูไว้ไอ้พวกนี้เดี๋ยวส่งให้คุณนะครับ ทีนี้ลงมาที่ consumer discretionary consumer discretionary มันจะประกอบด้วยบ้านจัดสรรนะยานยนต์ เอ้ผมลืมอะไรไปอย่างนะบ้านจัดสรรยานยนต์นะครับสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับ โอเคเครื่องไฟฟ้านึกออกแล้ว เครื่องไฟฟ้าเครื่องไฟฟ้านะครับ ยานยนต์นะครับและสินค้าฟุ่มเฟือยต่างๆเนี่ย เขาจะอยู่ในเรื่อง consumer discretionary นะครับอันนี้โอเคนะครับ เอ เอ็น พี นะครับ คือวันนี้มาเนี่ยหุ้นสิบเด้งของผมก็คือว่า คุณคุณควรจะรู้หุ้นที่ราคาถูก แล้ว margin of safety เนี่ยต่ำกว่าห้าสิบ แล้วคุณก็ไปศึกษาต่อพิจารณาต่อ หรือถ้ามีหุ้นอยู่แล้วก็อย่าขายเก็บต่อ ตัดสินใจได้นะครับอันนี้อันนี้ส่งให้คุณคุณไม่ต้องกังวลนะครับ ผมก็เอาเอาทุกทุกกลุ่มเลยมานะครับ โอเคนะครับ มีใครถามไหมครับ โอเคถ้าขัดขัดขัดตาขัดใจเสนอได้นะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ชุดที่สอง แฟนคลับเรามีบ้านปูนะครับคุณอุทัยวันบ้านปู บ้านปูนะครับ บ้านปูเนี่ย ราคาที่แท้จริงเท่านี้บาทสองร้อย ราคาตลาดประมาณนี้นะครับอันนี้มันผมทำเมื่อวันที่หนึ่งนะมันมันอาจจะไม่อัปเดตเท่าไหร่ นะครับตอนนี้ให้ดูก่อนว่าถ้าลงทุนระยะยาวอย่างนี้ถ้าคุณบอกเอ้ยอยากซื้อคันมือ คุณก็ซื้อได้ไม่เกินพวกนี้ ถ้าเกินนี้ก็อย่าซื้อ โอเค วิธีการดูนะครับ ถ้าว่าอ่า บอกจะซื้อบ้านปู โอเคอยากจะซื้อซื้อได้ซื้อได้เลยสิบสี่บาทเนี่ยซื้อ แต่ห้ามซื้อเกินสามสิบสี่บาท คุณก็ก็ซื้อได้ตามที่เรามีความเชื่อนะครับ แต่สูตรนี้เนี่ย เนี่ยมันก็ make sense หลายอย่างนะครับ ผมดูแล้ววันเนี้ย ปกติบางทีดูดูแล้วมันขัดใจนะ ขัดสายตา แต่ตอนนี้ไม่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 ขัดเลย โอเคนะครับ โอเค กลุ่มสองนะครับ consumer staple ก็คือที่ผมบอกอะช่วงนี้ต้องลงทุนในกลุ่มนี้อาหารการกินเครื่องดื่ม ที่สิ่งจำเป็นอะคือในยามเศรษฐกิจตกสะเก็ดอะ อะไรก็หยุดซื้อก่อนบ้านจัดสรร รถ เสื้อผ้า อะไรก็ตาม แต่ว่าอาหารการกินน่ะฉันต้องซื้อปรากฏว่า นะครับ มันก็จะมีพวกเนี้ยนะ Basic Material Asian นี่เป็นอาหาร อาหาร export อาหารอาหารทะเลนะ Asian อาหารทะเล ครับพวกนี้ อันนี้แปลว่า over นะครับ แปลว่า wait and see แปลว่า over เซเป้เซเป้เนี่ยที่ดังๆนะเนี่ย over มันคือปั่นกันซะสูงเลย ราคาจริงๆ สิบเอ็ด บาท ปั่นซะสี่สิบห้า นะครับ โอเค ซี พี เอฟ นะครับ ราคาที่แท้จริง สี่ บาท ราคาตลาด ยี่สิบหก โอเค อยากซื้อซื้อได้ไม่เกินนี้ นะครับ ตอนนี้ สิ่งที่ผมขัดตั้งนานแล้วผมก็พยายามทวนนะ คือแบงค์ แบงค์ตอนนี้ใครเชียร์ K-Bank K-Bank แต่จริง K-Bank ผมก็ซื้อซื้อก็ก็อะไรเงี้ยเชื่อ เพราะว่าหุ้นต่างชาติเข้า K-Bank บี บี แอล เนี่ยผมก็ติดเขาเยอะนะ บี บี แอล เนี่ย แต่ว่าปรากฏว่า พอมาดูปั๊บเนี่ย มันมัน over มันมีมี มีเกียรตินาคินเนี่ยที่ margin สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะซื้อก็หยวนหยวนๆนะไม่ถึง ห้าสิบ แต่ก็มันต้องเสี่ยงนิดหน่อยนะครับ เพราะตลาดมันตกไป สามสิบ โอเคนะครับ ก็สรุปง่ายๆว่าราคาที่แท้จริงเท่านี้นะ แต่ ราคาตลาดมาขนาดนี้ แล้วติดลงมาเยอะแล้ว ก็ซื้อได้นะ ยังไงมันก็ขึ้นไป สองร้อย เมื่อเศรษฐกิจดี แต่ ให้รู้ก่อนว่าราคาที่แท้จริงเท่านี้นะครับ นะครับ ก็ลอง survey ดูว่าเรามีหรือไม่ กลุ่มต่อไป
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ใน คอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ CSI ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหาการลงทุนตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 โทรมาได้เลยนะครับ